เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินสบายๆ ไม่น่าเป็นห่วง เพราะหาเงินได้เรื่อยๆ เรื่องของการงานสามารถจัดการทุกอย่างได้ดี เจรจาต่อรองกับใครลื่นไหลคล่องตัว มีแต่คนให้ความช่วยเหลือ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักถือเป็นคู่รักที่เหมาะสมและลงตัว ส่วนคนโสดตอนนี้มีเกณฑ์ได้เจอคนเข้ามาในชีวิต แต่ความสัมพันธ์นั้นยังไม่ได้คืบหน้าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้จังหวะการเงินดีที่สุด น้ำขึ้นให้รีบตัก หากได้รับงานเยอะ มีรายได้เยอะ ก็สามารถเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงานโดยภาพรวมไม่มีปัญหาคุณจะสะสางเรื่องต่างๆได้ให้เรียบร้อยด้วยดี ช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปนานแค่ไหน แต่ใจก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสด โสดไปวันๆหมกมุ่นแต่เรื่องส่วนตัวและใช้เวลาไปไหนมาไหน ไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคาร มีเงินหมุนเวียนให้ใช้จ่ายคล่องตัวดี เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำ อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออย่างมีความสุข เรื่องของการงานยิ่งคุณขยัน ยิ่งคุณตั้งใจทำงานมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเท่านั้น แถมยังได้รับความสุขกายสบายใจอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและห่วงใยกันเหมือนเดิมไม่มีปัญหา ยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน ยามสุขก็สุขด้วยกัน ส่วนคนโสดกว่าจะได้เจอคู่แท้ คงเป็นเศรษฐีไปก่อนอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณปังและมีโชคลาภเข้ามาทำให้คุณมีเงินทองมากยิ่งขึ้น เรื่องของการงานมีความสุขกายสบายใจ งานที่คุณรับผิดชอบอยู่ มีแนวโน้มว่าจะสำเร็จด้วยดี การประสานงานใดๆก็ลื่นไหลและคล่องตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดี ถึงแม้จะมีบางอย่างที่ทำให้คุณผิดใจกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองก็เลยไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้การเงินของคุณเป็นฝันเป็นจริงเสียที เพราะเงินก้อนใหญ่ที่คุณอยากได้กำลังจะหล่นทับแล้ว เรื่องของการงานพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยม คุณเลยทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพทำให้ผลงานออกมาดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเชื่อมั่นในกันและกันเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ส่วนคนโสดแอบคุยกับใครสักคนอยู่ แต่รู้กันแค่สองคน ไม่อยากเปิดเผยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินไหลเข้ามาอย่างแน่นอน จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว ช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วในการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องของการงานความสมหวังเริ่มเข้ามาเยือนสิ่งที่คุณลงมือทำตอนนี้จะสำเร็จไปด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างเชื่อใจและให้ความสำคัญ ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดฟ้าส่งคนดีเข้ามาให้คุณแล้ว แต่สถานะยังคลุมเครือไม่ชัดเจนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินโดดเด่น และยืนอยู่ คุณจะมีเงินทองเข้ามาแบบไม่ขัดสน แต่ถ้าวางแผนดีๆก็จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ เรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะเจอโจทย์ยากโจทย์หิน ที่จะต้องแก้ไขแม้ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องฮึดสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้ไม่ได้หวานหยดย้อย แต่ก็ไม่ได้ขมปี ความรู้สึกดีๆ มีให้กันตลอด ส่วนคนโสดเตรียมจุดพลุฉลองได้เลย เพราะยังมีคนที่เข้ามาในตอนนี้ให้คุณรักอย่างแน่นอน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ